มาเลยครับ ไม่ต้องกังวล
ค่ะ
ครับมันสร้างความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน ครับ
อืม
ไม่ต้องคอยใส่หมวกอะไรกลัวอะไร
ค่ะ
ทำแล้วดีขึ้นเยอะครับ
ค่ะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ วันนี้เดินทางมาจากไหนคะ
พะเยาครับ
ค่ะ มีปัญหาผมบางมานานหรือยังคะ
ก็เพิ่งประมาณ2 ปีนะครับ
2 ปีตัดสั้นตลอดใช่ไหมคะตอนนี้
ครับ ครับ
ค่ะ
ตัดสั้นมาประมาณ1 ปีแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ เราก็เลือกทรงแล้วนะคะ เป็นทรง ธรรมชาติมุมแหลมนะคะ ก็เข้ากับใบหน้าแล้วก็ตรงความต้องการของลูกค้าค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ครั้งที่2ค่ะ
แต่จะแยกไม่ออกเลยครับวันไหนผมจริงผมปลอมนะ
ค่ะ ความมั่นใจครั้งที่2เนี่ย ถ้าเป็นตัวเลขจะให้สักกี่คะแนนคะ
80% ขึ้นแล้ว
80% นะคะเต็ม 100 เนาะ
ครับผม
สำหรับครั้งที่2ค่ะ เป็นตัวเลขที่น่าพอใจค่ะ ให้ดูใกล้ๆนิดนึงนะคะ ค่ะ จากเป็นรูปตัว M นะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเนียนแล้วค่ะ ตรงแดงๆนี่เรามีการแก้ทรงนิดนึงนะคะ อาจจะ แดงกว่าเขาหน่อยนิดนึง ค่ะ นี่ก็คือผลลัพธ์จากการสักครั้งที่2นะคะ ผิวเข้าสู่สภาพปกติแล้ว วันนี้มาเติมครั้งที่3ค่ะ ก็ ค่อนข้างที่จะเนียนแล้วนะคะ ดูดีขึ้นมากๆเลย
รู้สึกว่ามันดีขึ้นเยอะเลยครับ
ค่ะ
เห็นมากเลย
ค่ะ
ดูดีขึ้นครับมั่นใจมากขึ้น
ค่ะ มั่นใจมากขึ้น สำหรับการติดสีหลังจบคอร์สไปแล้วนะคะ ก็ให้ดู ครั้งนี้เป็นตัวอย่างนะคะ แต่ว่าสีจะเข้มขึ้นเนียนขึ้นนั่นเองค่ะ
ก็ตอนแรกก็กลัวนะครับ กลัวมาทำแล้วมันจะไม่เนียนอะไรพวกนี้ กลัวมันจะดำเกินอะไรพวกนี้
ค่ะ
พอมาทำครั้งแรกก็รู้สึกว่า มันสวยดีครับ ครับมันเห็นได้ชัดเลยว่ามันเนียนมาก พอครั้งที่สองครั้งที่สามมาแล้วมันเริ่มเข้มแล้ว สวยเหมือนผมจริงครับ มันสร้างความมั่นใจในการใช้ชีวิตประจำวัน ได้อย่างมากครับตอนนี้ก็ประมาณ 100% นะครับ
100%
ครับผม
ถือว่าเหมือนผมจริงไหมคะ
เหมือนครับ
เหมือน
ถ้าไม่
ค่ะ
มาสัมผัสอะไรใกล้ๆก็ แทบจะไม่รู้เลยครับ
ค่ะ ที่ผ่านมาเพื่อนได้มาลูบหรือว่ามาดูใกล้ๆไหมคะ
มีครับมีครับ
มีใช่ไหมคะ
ตอนแรกเพื่อนไม่เชื่อว่า มาทำจริงๆนะครับ
ค่ะ
จนดูใกล้ๆ
ค่ะ
ครับ
ก็เลย ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้ครับ
ค่ะ นี้จากพะเยา ตอนเดินทางมานี้มายังไงบ้างคะ
ก็ขึ้นเครื่องมานะครับ
ค่ะ ขึ้นเครื่องมา ค่าใช้จ่ายในการขึ้นเครื่อง
ก็ประมาณ
แต่ละครั้ง
700-800ครับ
700-800เอง
ครับผม
ค่ะ
ไปกลับ
จองไว้นานไหม
ก็จองล่วงหน้าสัก 4-5 วันไปกลับประมาณ 1,600ครับ
ค่ะ อ๋อ ก็ถือว่าถูกนะ
ครับ
ถ้ารถทัวร์คะเคยนั่งรถทัวร์มาไหม
ยังครับ
ยังเนาะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าการเดินทางค่อนข้างที่จะถูกเลยบางคนกังวลเนาะว่าเออมาจากเหนือมันจะค่าใช้จ่ายแพงไหมแล้วเดินทางมานี้ได้พักได้อะไรไหมคะ
ก็ลงสนามบินที่ดอนเมืองก็ร้านก็อยู่ใกล้ๆมาถึงทำเสร็จก็
ค่ะ
ขึ้นกลับบ้านได้เลยครับ
กลับบ้านได้เลยวันเดียว
ใช่วันเดียวครับ
ก็ไม่กังวลในเรื่องของที่พักเนาะ
ใช่
ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มในเรื่องของที่พักนะคะ
ใช่
ก็เดี๋ยวจัดคนที่ อยู่ไกลๆนะคะก็จะจัดให้ว่าทำตอนเช้าหรือว่าอะไรให้มีเวลาในการเดินทางนะคะเพื่อที่จะ save ค่าใช้จ่ายเนาะ ก็ขอขอบคุณลูกค้ามากค่ะจากพะเยาเนาะ
ครับ
ค่ะโอเคค่ะ